เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด PNT เสน่ห์การช่างเราคือผู้ช่วยงานมือหนึ่งของชาวเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพด PNT เสน่ห์การช่าง ยอดเยี่ยมด้วยประสบการณ์ที่ยาวนาน ในราคาที่จับต้องได้ สมเหตุสมผล มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 2 แถวถึงขนาด 6 แถวกระทู้จานแหวกอิสระ ถังปุ๋ยสแตนเลสทั้งชุดไม่เป็นสนิมขนาดบรรจุ 50 กิโลกรัมจำนวน 2 ถัง พร้อมวาล์วลิ้นปรับขนาดอัตราการไหลลงของปุ๋ยให้ลงมากน้อยได้ตามต้องการ ถังหยอดและจานหยอดเม็ดพันธุ์มีให้ท่านเกษตรกรเลือกใช้แบบแนวนอน และแบบตะแคงหรือจานเอียงตามความต้องการกระทู้สามารถปรับระยะถี่ห่างได้ตามต้องการ ซึ่งสามารถปรับระยะร่องเป็นแบบร่องปกติ 65-70 เซนติเมตร และการหยอดแบบร่องคู่เพื่อวางสายน้ำหยด 35-40 เซนติเมตร ในฤดูแล้ง สามารถปรับระยะการลงของเมล็ดพันธุ์ถี่ห่างได้หลากหลายตามความต้องการมีจานหยอดเมล็ดพันธุ์หลากหลายขนาดให้เลือกตามความต้องการ มีขาขีดแนวล้อรถเพื่อให้เห็นแนวกำหนดระยะล้อและแถวที่หยอดได้อย่างชัดเจน มีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบตามความต้องการและเหมาะสมของเครื่องจักรกลของท่าน ซึ่งมีให้เลือกตั้งแต่เครื่องจักรกลขนาด 20 แรงม้าขึ้นไปถึงขนาดใหญ่สุด เครื่องจักรกลหนัก มีอะไหล่บริการตลอดอายุการใช้งานตอบโจทย์ทุกพื้นที่แปลงเกษตรกรรม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โทรศัพท์ 0958252999 www.pnt-services.com เพจ Facebook เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ พืช และอุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชนิด